ท่านผู้ชมครับนี่คือคู่ที่หกของรายการครับพิกัดน้ำหนักหกสิบแปดกิโลกรัม ระหว่างทางด้านโนอาดูไมเน่ครับ นักชกจากสหรัฐอเมริกาครับจะเปิดศึกปะทะกับสิงห์หนุ่มเกียรติจอมบึง ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ โนอาครับปัจจุบันในวัยยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับจากค่ายมวยสิทธิ์มนชัย ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมค่ายของจอร์จอีวานนอฟครับผู้ที่เอาชนะเต็งสองชอชัดชัยมาได้ในคู่ที่สองของรายการ ซึ่งวันนี้ครับคู่ต่อกรของเขาครับ เป็นนักชกไทยครับสิงห์หนุ่มหรือว่านายวิทยวัฒน์ฤทธิ์แสงจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดในวัยสิบห้าปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดชนะคะแนนเจ้าไฮฟงจากประเทศจีนเอาไว้ เอาละครับกรรมการยอดยิ่งครับสับมือครับยกที่หนึ่งครับ เอาละครับ เปิดฉากมาทางด้านเจ้าโนอาครับ เล่นงานฐานล่างมาก่อนครับ ซ้ายสาดเข้ามา เติมด้วยกับปั้นขวาครับ เดินหน้าบุกก่อนเลยครับทางด้านเจ้าโนอา แต่ว่าสิงห์หนุ่มครับ พยายามจะบวกกับมวยคนละกาดครับ ไล่จี้ซ้ายครับ อัดเข้ามา พยายามจะเดินเปิดเกมครับ แต่ว่าตามสไตล์สิทธิ์มนชัยครับจะเจาะยางขว้างกระจกก็รออยู่ครับ เตะขวาต่อยขวาครับ พยายามจะเกาะในครับ ครับไล่เข้ามา ขยับสับด้วยศอกซ้ายครับทางด้านโนอา ครับเดินบี้จิ้มลำตัวแล้วถีบเป๋าเลยครับปักหลักบวกเลยครับ
เอาละครับทางด้านโนอาพยายามขยับเข้าหา ขยับ พยายามขวาง ครับนี่ครับพยายามเล่นงานที่วงในขวางออกมา หัวด้วยแข้งซ้าย โอ้ยถีบลูกนี้มอนยันหลักลูกนี้ครับถึงจะกระเด็นติดมุมเลยครับ
หงายท้องตึงเลยครับมาเลยครับทิ้งขวาเข้าใส่อีกทีครับโนอาพยายามจะรวมหมัดครับ ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับเพราะว่า ตลอดสามคู่ก่อนหน้านี้ครับชนะน็อกแพ้น็อกกันไปครับจากกระพริบตาเกมกำลังเดือดซ้ายของธนาสิงห์หนุ่ม
บอกว่าหวังเช็คบิลเร็วเหมือนกันครับทางด้านโนอาเพราะว่าถ้ายืดเยื้อไปนี่จะเข้าทางสิงห์หนุ่มครับ
จับได้
ขยับขยับ
พยายามจะตีขวาก่อนครับโนอาล็อกไล่แขนสิงห์หนุ่มปาดขวางแล้วสับศอกซ้าย ย้ำเลยครับทางด้านสิงห์หนุ่มเริ่มมีศอกสวนเข้ามาแต่ ท่อนขาหนักๆของทางด้านเจ้าโนอาครับสวนคืน
เขาหาปักด้วยศอกขวาครับทางด้านโนอาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย นะสิงห์หนุ่มก็มีหมัดมาเสริมโอ้ย จิ้มงานไปที่บริเวณลำตัวครับ
เอาละครับทางด้านโนอาทีบอีกครั้งโอ้จังหวะเอาคืนครับของทางด้านโนอาเอาสิงห์หนุ่มแม่ต้องประคองเกมครับตอนนี้โดนบุกหนักเลยครับเอาครับสิงห์หนุ่มเดินเข้ามาจิ้มด้วยหมัดซ้ายโดนฮุกโดนอัปเปอร์คัตแล้วฮุกครับ เอาละครับ โอ้แต่ว่าหัวใจครับสิงห์หนุ่มสวนเลยครับ เป็นทีของเขาบ้างครับจับในเสียบด้วยซ้ายครับ
เอาละครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ จะทำยังไงต่อสิงห์หนุ่มขยับเข้าหานี่ครับสู้แล้วครับ ไม่มีหนีไม่มีถอยอยู่แล้วพยายามขวางแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้ยเจอบวกศอก บอกว่าเป๋ไปเป๋มาโดนบาทาลูกพักอีกแล้วครับ
โอ้ยก็ถีบช้อนเข้าไปเลยครับ มาครับซ้ายสูงไม่ถึงสิงห์หนุ่มก็เตะหลุดครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ต่างฝ่ายต่างหลุด มาครับขวางหน้าแทงก่อนครับทางสิงห์หนุ่มโดนขวางก็จริงครับแต่ว่าแกแทงได้เอาครับเกี่ยวพยายามจะตัดไม่ลง ไล่แขนเข้ามาลาดไว้
พยายามหาจังหวะนี่ครับแกจะเล่นงานด้วยลูกถีบครับแต่ว่าทางด้านสิงห์หนุ่มรู้ทัน มีศอกพยายามขวางไว้วางด้วยแข้งซ้ายพยายามแล้วถีบอีกแล้วครับช้อนขึ้นไปโอ้แม่นจริงๆครับลูกนี้ครับ
ลูกถีบเนี่ยทำให้มึนได้นะครับทางด้านเจ้าโนอา ครับเดินหน้าจิ้มลำตัวครับสิงห์หนุ่มงัดด้วยศอกเสียบด้วยเข่า ครับโนอาแม่พอมาตั้งรับนี่โดนอาวุธของทางด้านสิงห์หนุ่มคืนครับ
สิงห์หนุ่มบอกไฟนี้เจ็บตัวเหลือเกินแต่ไม่มีกลัวแน่นอนครับ เอาละครับขยับหาวางด้วยแข้งซ้าย ยิง
เอาเลยครับโดนลำตัวแล้วมีอาการซึมครับทางด้านโนอาโอ้โหแต่จังหวะสาวหมัดครับมาแล้วครับทางด้านโนอาเสยด้วยอัปเปอร์คัต เสยขึ้นมาอีกครั้ง ยังกล่อมไม่ลงครับ
โอ้มีจังหวะสลับเข้ามาโนอาทอดหัวเหมือนกันครับ เดินต่อสิงห์หนุ่มพยายามล้วงไปที่บริเวณลำตัวแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายขวางหน้าไว้ การแยกออกครับ
เหมือน
เอาละครับเริ่มเห็นช่องครับต่างคนต่างมีจุดอ่อนครับตอนนี้
เริ่มเห็นทิศเห็นทางของตัวเองแล้วครับว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหนครับทางสิงห์หนุ่ม ต้องบอกว่าเตะไม่ต้องเตะสูงครับเอาแค่ลำตัวโอ้ยแต่จังหวะเสียบของทางด้านโนอาครับ แม่แกเสยขึ้นหน้าอีกแล้วครับ ครับวางด้วยแข้งซ้าย ด้านโนอาเดินหน้าบุกต่อครับค้ำไว้ ครับสิงห์หนุ่มตั้งหลักได้หรือยังครับวางด้วยแข้งขวาครับเติมเข้ามาอีกครั้ง จี้แล้วครับจี้ที่บริเวณลำตัวครับโอ้ซ้ายขวาซ้ายทีขวาทีเติมเข้ามาตลอดครับด้านสิงห์หนุ่ม
บอกว่าตอนนี้ทางด้านสิงห์หนุ่มครับใช้วงในเป็นเอาไว้เล่นงานโนอาครับ เอาละครับขยับเข้าหาต่อสิงห์หนุ่มเห็นช่องโอ้ ย ศอกขวาลูกนี้ครับ กรรมการต้องนับเลยครับ
โอ้โหโชะเดียวเนี่ยรู้เลยว่ามึนครับ โอ้แต่ว่าก็ต้องชื่นชมว่าแกลุกขึ้นเร็วครับ มาแล้วครับและพร้อมที่จะสู้ต่อครับเสียไปหนึ่งนับครับด้านสิงห์หนุ่ม มาครับเดี๋ยวดูว่า กลับเข้าฝั่งได้หรือเปล่าครับด้านสิงห์หนุ่มตอนนี้โนอาบุกต่อครับขวาสูง มาครับซ้ายของสิงห์หนุ่มครับ ซ้ายยาวสิงห์หนุ่มโดนอีกแล้วครับ โนอาแกหนักทุกลูกเลยครับ
ก็ยังอยู่ในอาการมึนครับแต่ยังประเคนหมัดและประเคนแข้งเข้าสู้ครับทางด้านสิงห์หนุ่ม เอาละครับเริ่มตั้งหลักได้โอ้ หลุดไปครับลูกนี้เดินเข้าหาเสียบ อ้าวโนอาหยุดช็อตไปหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวครับ โอ้โห
โอ้
โดนลำตัวแล้วมีอาการเครื่องสะดุดครับเอาละครับและตอนนี้สิงห์หนุ่มกลับเข้าฝั่งได้สำเร็จ เดินหน้าเอาคือแต่โดนตัดครับ โอ้ทำลายจังหวะเกม
วงนอกนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีนับที่สองแน่ครับเพราะว่าอาวุธแกหนักแรงจริงๆครับทางด้านโนอา สิงห์หนุ่มขยับเข้าหาประชิดวงในโอ้เจอโยนเข่าลูกนี้แล้วตามด้วยหมัดซ้าย ทิ่มหมัดขวามาโอ้แกวนฉากไปเรื่อยครับแกไม่ถอยตรงๆครับ
นะครับสู้กันที่วงในทางด้านสิงห์หนุ่ม พยายามจะเสียบยัดไส้ครับโนอาคืนด้วยศอกซ้าย ศอกอีกแล้วครับเอาครับซ้ายยาวๆเปิดเกมแล้วเสียบขวา สิงห์หนุ่มคล้องได้ตีครับเอาละครับได้กันมาต่างฝ่ายต่างทำได้ครับ
โอ้ จังหวะเตะขวาหลุดไปเจอซ้ายคืนยังไม่โดนครับสิงห์หนุ่มเดินเข้าหา พยายามรัดวงในแล้วเด้งด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวา พยายามหัก
พยายามจะกระชากมายังไม่ลงครับ แยกออกมาอีกครั้งครับจากกรรมการยอดยิ่งครับ
พยายามตอนนี้ยังสู้กันอยู่ที่วงในครับกรรมการแยกออกมา ขยับเข้าหาต่อสิงห์หนุ่มมีทีบนำทีบนำแล้วเสียบตามโอ้ย แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้หมัดของทางด้านโนอาครับสร้างปัญหากับทางด้านสิงห์หนุ่มเป็นอย่างมากนี่ครับ อาวุธแม่ไม้มวยไทยแกนี่ต้องบอกว่า ครบเครื่องจริงๆครับ
เอาละครับพยายามจะตีเข้ามาหวดเลยครับโอ้ถอดออกมาแล้ววางแข้งแล้วมาแล้วครับเอาละครับนาทีวิกฤตหรือเปล่าครับสิงห์หนุ่มเสียบด้วยเข่าขวาครับโนอาสิงห์หนุ่มกดไว้เกี่ยวไว้แต่ไม่คืนครับเอาละครับ โอ้ชักจะแผ่วไปเหมือนกันครับกล่อมยังไง ทางด้านโนอาแกก็ไม่ยอมสักทีครับ
มาแข่งเกินพิกัดครับทางด้านโนอานี่ครับมีบวกศอกคืนเหมือนกันครับกำปั้น ขยับเข้าหาวางแข้งขวาโดนถีบไว้ เกี่ยวได้คืนไม่ได้พยายามขวางโอ้ แกก็อ่อนเหมือนกันครับทางด้านโนอาแต่ลูกต่อเนื่องของทางด้านสิงห์หนุ่มยังน้อยไปครับวันนี้
เอาละครับเดินบุกมาซ้ายยาวๆของสิงห์หนุ่ม แล้วเสียบคาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลานั้นเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ โนอาก็ยังต้องบุกต่อครับเพราะว่าพอตั้งรับนี่เป็นปัญหาเกมรับไม่ค่อยดีครับซ้ายยาวของทางด้านสิงห์หนุ่มอีกครั้งครับ
บริเวณจมูกของทางด้านโนอาก็มีเลือดไหลซึมออกมาเหมือนกันโอ้มาอีกแล้วครับหมัดกับศอกพยายามค้ำไว้ เสียบด้วยเข่าซ้าย ยิงหมัดยิงหมัดโอ้ ไปไม่ไปครับแข็งจริงครับทางด้านสิงห์หนุ่มวันนี้
ต้องบอกว่าดื้อและทนครับ สิงห์หนุ่มวางขวาโนอาพยายามจะเกี่ยวแล้วถีบ โอ้แล้วเติมครับ โอนไปเอ็นมาเป็นสนต้องลมแต่ว่าก็ยังไม่ยอมหล่นสักทีครับในช่วงโค้งสุดท้ายสิงห์หนุ่มเดินหน้า จับตีซ้ายครับ ตีขวา โนอาพยายามจะถอดไม่ได้ครับ และครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่หกของรายการครับพิกัดน้ำหนักหกสิบแปดกิโลกรัม ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาครับได้เลือดครับสำหรับทางด้านโนอาครับ นักชกจากสิทธิ์มนชัยครับ ถือว่าจังหวะพุ่งเข้ามาเสียบครับ แกมีฮึดและก็มีหลายก๊อกครับ เล่งเล่งผ่อนผ่อนเนี่ยทำให้ทางด้านเจ้าสิงห์หนุ่มครับ โอ้พอเดินแล้วเจอสวนเนี่ย มีอาการครับดูภาพช้าครับกระทุ้งขวาเข้ามาก่อนครับ แล้วโอ้โหจังหวะหมัดชุดที่ไล่ตอนเข้าไปบริเวณมุมระฆังครับโงนเงนก็จริงครับแต่ไม่ยอมทิ้งตัวครับทางด้านสิงห์หนุ่มเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปฟังคำตัดสินกันบนเวทีครับ
Fighter receive our fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Noah Dumaine.